25 บาทโลละต้นหอม30ต่อโลนะคะผักชีใบโหระพา30นะคะ5โล400ผักชีฝรั่งนะคะกระเจี๊ยบเขียว5โล80 บาทนี่ มะเขือยาว
ยาว80 บาท
มะเขือยาว80อันนี้เป็นอย่างเงี้ย5โล100นะ10โล50 บาทมะเขือ ว้าวทุกคน โลละ50 บาทเห็ดหูหนูอันนี้เห็ดนางฟ้า5โล80 บาททุกคนราคาพริกหยวก อุ้ยสวยมาก40 บาททุกคนเนี่ยยกถุงไปเลย5โลมะละกอถุงละ40มีประมาณกี่โลคะ10โล10โล40 บาท สวัสดีค่ะวันนี้ดาวอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะวันนี้ดาวจะพาทุกคนมาเดินโซนอาคารรถผักนะคะโซนอาคารรถผักก็จะเป็นโซนที่พ่อค้าแม่ค้าเขานำพวกผักต่างๆนะคะใส่ท้ายรถกระบะแล้วก็มาจอดขายแบบนี้ในราคาส่งราคาถูกค่ะทุกคนแล้ว ราคาส่งตั้งแต่กิโลแรกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ดาวจะพาทุกคนมาดูว่าราคาผักช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้ดาวมาเป็นวันที่12 เมษายนค่ะช่วงสงกรานต์ก็ยังคึกคักนะคะ ตลาดเขาจะเปิดตลอด24 ชั่วโมงที่ดาวพามาช่วงสงกรานต์เพราะจะให้เห็นว่าต่อให้จะเป็นวันหยุดเทศกาลอะไรก็แล้วแต่แล้วตลาดเขาก็ไม่หยุดนะคะก็ยังมีคนมาขายของพ่อค้าแม่ค้าก็ยังเอาของเอาผักเอาอะไรอย่างเงี้ยมาลงขายกันเต็มไปหมดเหมือนเดิมทุกเช่นทุกๆวันนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นหอม เดี๋ยวดาวถามต้นหอมให้นี่ขายโลเท่าไหร่ล่ะคะ
มี30 บาท มี25ค่ะ
อ๋อนี่เหรอ
ตัวนี้30 บาท
มี30อันนี้25เขาจะต่างกันก็คืออันนี้เขาจะยาวและนี้เขาจะป้อมๆนะหัวเขาอะนี่เขาจะเป็นคันรถแบบนี้เลยนะคะกำเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ
กำเดียวก็ขาย
เนี่ยกำเดียวก็ได้ราคาส่งเลยก็คือ30 บาทอะทุกคนต้นหอมเนี่ย <laughs> ถูกมากเห็นไหม30 25ต้นหอมทุกคนใครจะมาซื้อไปขายต่อหรือมาซื้อไปทำกับข้าวจำนวนเยอะๆก็มาดูได้นะคะตลาดเขาจะเปิด24ชั่วโมงแต่ว่ารถผักเขาก็จะวนเนาะจะมีช่วงประมาณ6 โมงเย็น2 ทุ่ม 3 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะวนไป เขาจะมีตลอด นี่แล้วเขาจะมาร้านนี้อุ้ยคนมุงมากอันนี้อะไรเอ่ยกะเพรา กับใบสะระเน่เอ้ยไม่ใช่ใบแมงลักโอ้ขายดีจังเลย <laughs> อันนี้ขายยังไงล่ะคะ
ไม่รักสวย
โล30 บาท
โลละ30 บาทนี่โอ้ขายดีมาก
มากเลย
นี่โล <laughs> นี่โลละ30 บาทนะคะใบแมงลักอะค่ะทุกคน นี่อุ้ยสวยมากอะอ่อนๆไปสวยๆกะเพราล่ะคะ กะเพราขายยังไงคะ
เอา15
กะเพรา15 บาท นี่โอ้สวยมากอันนี้กำละโลหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง ครึ่งโลประมาณนี้นะคะ น่าจะ
ประมาณครึ่งโล4 ขีดอะไรเงี้ย
เนี่ย อ๋อเนี่ย15 บาทอันนี้ไม่ใช่กำนี้15 บาทนะหมายถึงว่าโลหนึ่ง15 บาทโลหนึ่งก็จะประมาณ2 กรัมประมาณเนี้ยอันเนี้ย15 บาททุกคนโลหนึ่งก็คือประมาณ2 กรัมนะคะแล้วแบบโอ้ ทำไมขายถูกจังเลย15 บาทแล้วก็อันนี้หัวละพาล่ะคะ
โหระพา30
หัวละพา30อุ้ยช่วงนี้ราคาดีหน่อยไหมคะ <laughs> หนูเคยมาเห็นเลย
เพิ่งวันนี้แหละ
อ๋อเฉพาะวันนี้ นี่30ช่วงก่อนหนูมาแบบพ่อค้าแบบว่าบางคนเอาไปทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพิ่งจะดีวันนี้แหละเพราะว่าคนแม่ค้าหยุดกันไง
อ๋ อหมายเพราะราคาเขาจะวันต่อวันเนาะคะ
ใช่
อันนี้จะเป็นราคาวันที่12 เมษายนนะคะนี้วันนี้ดาวมาเป็นวันที่12 เมษายนอุ้ยพรุ่งนี้ก็น่าจะดีนะเพราะว่าหยุดสงกรานต์ 2-3 วันนี้นะคะ
ก็แม่ค้าก็จะหยุดกันเยอะด้วย
นี่
เพราะพรุ่งนี้ก็จะทำบุญกัน
อ๋อ ค่ะ นี่ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าหยุดกันเยอะนี่ขนาดหยุดเยอะแล้วนะรถก็ยังเต็มลานไปหมดเลยนะคะ ผักก็จะมีบางอย่างนะที่แบบว่าพอผักเข้ามาน้อยก็จะราคาถูกหน่อย โอ้ยมีถั่วฝักยาวด้วยของใครมาทิ้งอยู่ตรงนี้ แตงอันนี้อะไรนะไม่ใช่แตงกวา กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียวค่ะยังไงคะ ถุงละล่ะคะถุงละ80 บาท5 โลไหมคะ กระเจี๊ยบเขียว5 โล80 บาทนี่นะคะ5 โลนะเนี่ยถุงเนี้ย ก็จะเป็นกะเพรา นี่กะเพรา อะคะ
15 บาท
15 บาทเท่ากันโอ้ยแต่มันสวยมากใบอย่างใหญ่อะ15 บาทเท่ากันนะคะแล้วก็จะมีผักบุ้ง70 บาท นี่ ผักบุ้ง70 บาทอุ้ยนี่เห็ด ดูเห็ด เขาจะมีเห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าเท่าไหร่คะ
50 บาท
50 บาทโลนึงเหรอคะอ๋อเห็ดหูหนูล่ะคะ
220
220 โลนึงเหมือนกันเหรอคะ
ถุงละ5 โล
อ๋อถุงนี้
โลละ40โลละ50
โลละ50 บาทเห็ดหูหนูอันนี้เห็ดนางฟ้า นี่ทุกคนเขาจะอย่างนี้อันนี้รถคันนี้พี่เขาก็จะขายเน้นเห็ดหูหนูกับเห็ดนางฟ้านะคะ นี่หรืออันนี้เป็นแผงเป็นแผงนะคะเป็นอะไรเป็นแพ็ค
เป็นแพ็ค
เป็นแพ็คเท่าไหร่เอ่ย
แพ็ค10 บาท
อุ้ย10 บาททุกคนเนี่ย10 บาทเอง นี่นะไปขายต่อได้20 บาทอะไรอย่างเงี้ย25แล้วแต่เราเลย นี่คันนี้นะคะ ขายเห็ดขอบคุณค่ะ ก็จะไปต่อตรงนู้นก็จะมีอันนี้อะไรอ่ะถั่วฝักยาวเนี่ยทุกคน เรามาเดินได้นะคะคือกว้างมากใหญ่มากแล้วรถผักก็คือมีแทบทุกอย่างทุกชนิดแต่ละร้านก็ขายแตกต่างกันไปอาจจะมีบางร้านที่ขายเหมือนกันนะคะ นี่ ถั่วฝักยาว โลเท่าไหร่ล่ะคะ200โอ้ช่วงนี้ถั่วฝักยาวแพงมากกิโลละ200 บาท อ๋อถูก จริง ถั่วฝักยาวกิโลละ200นะคะทุกคนช่วงนี้ถั่วฝักยาวแพงมาก แล้วก็จะมีเนี่ยน้ำเต้า แล้วก็มี อันนี้ มะระเขียว มะระเขียวเหรอคะ โลเท่าไหร่คะ
60 บาท
60 บาทมะระเขียว60 บาทเนี่ยก็จะอย่างนี้ยังไม่หมดนะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินโซนนู้นบ้างดาวไม่รู้จะไปทางไหนอะเพราะว่ามันเยอะมากๆทุกคน โอ้ถั่วฝักยาวแพงมากช่วงนี้ อาจจะไม่ได้แน่นมากเหมือนช่วงปกติเนาะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็หยุดช่วงปกติก็คือจะแน่นปักเลยแทบจะไม่มีทางเดินเลยนะคะทุกคน นี่มาดูตรงนี้ อันนี้ก็มะระกับ กวางตุ้งนี่เดี๋ยวดูกวางตุ้ง โอ้ยพี่นี่ถุงเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้ถามราคาเฉยๆ ถุงละเหรอคะ5 โลใช่ไหม5 โล50 บาทกวางตุ้งนะ เนี่ย ขายดีเขาบอกขายหมดแล้ว แล้วก็มาดู ทางนี้ก็จะเป็น ผักชีฝรั่ง นี่ ผักชีฝรั่ง โอ้ยนี่ค่ะทั้งคันเลยก็คือผักชีฝรั่งหมดเลย นี่นี่ขายราคาเท่าไหร่คะ400กี่โลคะ10 โล5 โล5 โล400ผักชีฝรั่งนะคะ นี่ อันนี้คือจะเป็นราคาสำหรับวันที่ 12 เมษายนนะคะทุกคนจะบอกว่าแต่ละวันอะราคาจะไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ก็จะมีขึ้นมีลงแล้วแต่เลยนะตามจำนวนผักมากน้อยอะไรเงี้ยมาดูพริกบ้างนี่พริกโอ้ยพริกเต็มเลยอันนี้ก็จะเป็นพริกทั้งคันเลยนะคะก็จะมีพริกกับ อะไรนะ อุ้ย ลืมชื่ออันเนี้ยอะไรนะ อะไรก็จำไม่ได้ โอ้พริกหยวกขายยังไงคะเนี่ย85 โลเหรอคะ5 โล80 บาททุกคนราคาพริกหยวก อุ้ยสวยมาก อย่างนี้เลย ก็จะมี อันนี้พริกอะไรเขาเรียกพริกอะไรนะ พริกอะไรพริกกะเหรี่ยงไหมอันเนี้ย จำชื่อไม่ได้พริกอะไรไม่รู้ แล้วก็มีหน่อไม้ โหหน่อไม้ขายยังไงคะเนี่ย220 10 โล220เราจะไปทางนี้นี่ก็จะเป็นกะเพรา ไปโหระพาแล้วก็ผักบุ้ง โอ้ยผักบุ้งขายยังไงคะ
40 บาทค่ะ
ถุงนึงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยทำไมถูกจังโลนึงเอ้ยกี่โลคะ5 โล
5 โลค่ะ
5 โล40 บาททุกคนเนี่ยยกถุงไปเลย5 โลผักบุ้งนะคะนี่เป็นราคาวันที่12 เมษา ขายถูกมาก โอ้นี่มีแตงกวาเล็กๆด้วย มาดูแตงกวาเล็กๆเท่าไหร่ล่ะคะแตงกวาเล็ก80
มันมีสองราคาค่ะ
อ๋อไม่อันนี้อันนี้กับอันนี้เหรอคะอันนี้
อันนี้น่าจะ120
120อันนี้
80
80แม่ทำไมไม่มา
100เพราะว่ามันใช้ไม่เหมือนกัน
มี80 120แล้วแต่เลยเลือกเอาก็มาถามเขา นี่นะราคาแตงกวาหกบุ้งถูกมากเนี่ยถุงเนี้ย40 บาท โอ้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาขายได้กำไรไหมน้อง แล้วก็นี่ก็จะเป็น ผักขึ้นช่ายนะคะ โหก็จะประมาณนี้ขึ้นช่ายเดี๋ยวถามราคาขึ้นช่ายให้พี่นี่ขายยังไงคะเนี่ยโลเท่าไหร่คะขึ้นช่าย
70 บาท
70 บาท70 บาทขึ้นช่ายโอ้ ผักชีนะคะ
ที่30
ผักชี30 บาททุกคน โอ้โห สวยนะผักชีเนี่ย นี่30 ต่อโลนะคะผักชี สวยๆขึ้นช่าย70เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมี ผักกาดหอมผักสลัดอะผักสลัด <laughs> อันนี้ก็ผักสลัด
5 บาทแล้วจ้ะ
โลละ20 15โหทำไมขายถูกจัง <laughs>
เอา30 โล 30 โลได้จ้ะ
โหโลเท่าไหร่นะคะ
15 บาท
15 บาททุกคน <laughs> ถูกมาก <laughs> โอ้ดู
30 โลหรอ
สวยๆเลย ผักสลัดนะคะ ไปต่อ เยอะมาก แตงร้าน80 บาท นี่นะคะ ถุงละ80แตงร้าน10 โล80 บาท กระเจี๊ยบมะเขือ เดี๋ยวเราถามราคามะเขือให้พี่มะเขือเท่าไหร่อะคะ50 บาท10 โลเหรอคะ10 โล50 บาทมะเขือ ว้าวทุกคน นี่10 โล50 บาท โอ้โห มันจะมีบางอย่างถูกบางอย่างแพงแล้วแต่เลย นี่นะคะ ร้านก็จะอย่างนี้ มาดูตรงนี้อันนี้100ข้างใน80อันนี้100นี่100 50 490เนี้ยเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยทุกคนผักจริงจังมากอันนี้มะละกออุ้ยมะละกอขายยังไงคะ โลละหรือว่าถุง ถุงละ40ทุกคนมันถุงใหญ่มากเลยนะมะละกอถุงละ40มีประมาณกี่โลคะ10 โล10 โล40 บาท <gasps> ฮะ โอ้ดำเนินสะดวกเลย
50แล้วก็สองแถว60 50
อ๋อ ค่ะอ๋อ เพราะช่วงนี้ร้านเขาปิดเยอะนะคะเขาหยุดเนาะร้านส้มตำร้านอะไรเงี้ยก็หยุดกัน
ความจริงต่างจังหวัดน่าจะดีแต่ทีนี้มันสะเทือนใจ นี่ได้นี่ไปยัง
40 บาท10 โลนะมะละกอขายถูกมาก เป็นช่วงที่แบบว่าเทศกาลไง พ่อค้าแม่ค้าร้านส้มตำร้านเนี้ยเขาหยุดทีนี้ของก็จะแบบว่า ลูกค้าก็จะน้อยคนก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะแบบพยายามขายออก นี่ อันนี้ก็มะเขือ
เอาไป100 เดียว
เท่าไหร่คะ
เอา100 เดียวเลยจ้ะ
100 เดียว
ขายไปเลย
กำละ100
ขายถูก
นี่
ยาวเท่าไหร่
มะเขือ
เสือยาวอ่ะ
ยาว
ยาว80 บาท
มะเขือยาว80อันนี้กำละ100เนี่ยยกไปเลย มีกี่โลล่ะคะกำหนึ่ง
5 โล
5 โล100โอ้ถูกจังอ่ะ โอ้ อันนี้ โอ้ โหทุกคนนี่ก็มะเขือยาวพี่อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ400 10 โลเหรอคะ10 โล400คือมันจะเป็นไซส์สวย นะคะแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราดูเมื่อกี้อันนี้100 นี่ อันนี้เขาก็จะ เป็นอย่างเงี้ย5 โล100นะ ถั่วฝักยาว ก็จะอย่างเงี้ยทุกคน ก็ยังไม่หมดระยาวไปถึงนู่นนะคะก็จะมีอะไรอีกอ่ะ นี่แตงกวา อะไรอย่างเงี้ย มะระขี้นก บวบหอม นี่มะละกอ60 10 โลนะอันนี้30เอง10 โลใครขายส้มตำอยู่ก็มาดูได้ คือราคาเขาจะเป็นราคาวันต่อวันนะคะทุกคนอาจจะมีบางวันที่ราคาเหมือนเดิมเนี่ยแล้วแต่เลยขึ้นลงตามวันเวลาแต่ว่าราคาที่ดูวันนี้ก็คือจะเป็นราคาสำหรับวันที่12 เมษายนเราไม่รู้ว่าวันที่13ราคาจะเป็นยังไงนะก็ ให้ดูคร่าวๆว่ามีประมาณนี้ผักแต่ละอย่างแต่ราคาก็ไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนะคะทุกคนไม่ได้ต่างกันแบบว่าเยอะแยะมากมายต่างกัน5 บาท 10 บาทอ่ะ นี่ อันนี้ก็80ดอกหอมยังไงอะคะ ขายยังไงคะเนี่ย ถุงนี้เหรอคะ10 โลเหรอคะ5 โล5 โล350ดอกหอมโอ้นี่ข้างล่าง อันนี้280 5 โลนะ โอ้ก็จะอย่างนี้อ่ะนี่ผักเขาก็จะเป็น อย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหม โอ้ขายกันอย่างนี้เลยจ้า มะเขือ เต็มเลยเอาไปดูตรงนู้นอะไร โอ้พี่สาระแหน่ขายไงคะ
60 บาทค่ะ
โลละ60 บาท นี่ ร้านนี้ก็จะมี อันนี้เขาเรียกอะไรอะอยู่ๆก็ลืมชื่อเขาเฉยเลยเนี้ย มะเขือพวงโอ้ดูสิเนี่ย มะเขือพวง แล้วก็จะมี เนี่ยขึ้นช่าย ถั่วพูนะคะก็จะอย่างนี้ทุกคนโอ้ยเยอะมาก ยังไม่หมดนะ ดูร้านนี้ ร้านนี้ก็จะกองกันเลย อย่างนี้เลยพี่บุอันนี้ขายยังไงคะ
บวบอ่ะบวบขายเท่าไหร่ครับ
100 เดียว5 โล 100
5 โล100ครับถ้า 10 โลก็200
โอ้ย <laughs> ขายถูกมากอันเนี้ยไงคะ
ดีโปรโมชั่น อันเนี้ยถุงละ5 โล
5 โล500ถุงละ500ก็จะอย่างนี้เอาเนี่ยคะ
อันนี้150 บาท
โอ้ย50 บาทมาละขี้นก
10 บาท
โอ้ถั่วพูอะคะ
220
220 กวางอันนี้อะไรนะ
50 บาท
50 บาทกวางตุ้ง5 โลใช่ไหมคะ5 โล50 บาท เนี่ยทุกคนก็คือจะเป็นอย่างนี้อันนี้ร้านพี่เขาจะอยู่ติดกับถนนนี้เลยถนนซอยแบบเนี้ย ไม่ได้เข้าไปข้างในก็จะง่ายขับมาก็เจออย่างนี้เลยเขาจะขายหลากหลายมากนะคะโอ้มีอันนี้ด้วยอะไรนะ พี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะจำชื่อ
ใช่ครับ
เท่าไหร่คะ
ใช่โล40
40 บาทน่ะ ร้านพี่เขาจะขายหลากหลายมากมีแทบทุกอย่างเลยแล้วก็มีใบอะไรนะ
ยี่หร่า
อ๋อใบยี่หร่าขายไงคะ
โล30
โลละ30ใบยี่หร่า น่ะ
ครับ โล50 บาทแม่
50 บาท <laughs> สวยมากเลยค่ะ เนี่ย โอ้ขายแบบถูกมาก ผัก นี่นะคะ ทุกคนมาดูได้ เต็มไปหมดเลยยาวไปถึงนู่นนะยังไม่หมด นี่ก็คือจะเป็น ประมาณนี้นะข้างในก็มีอีกเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนี้ต่อนะคะข้างในก็จะมีวิธีมาเจอผักกระเฉด อันนี้ขายอะไรอ่ะ ใบ แมงลักแล้วก็มาดูผักกระเฉดผักกระเฉดขายยังไงเนาะ พี่กระเฉดขายยังไงคะนี่กระเฉด100นะคะทุกคน100เดี๋ยวดาวจะซื้อไปถุงหนึ่ง เอาไปผัดน้ำมันหอยอยากกิน นี่ ถูกมาก100เดียวเขาบอกว่ามีประมาณมี10 กรัมข้างในอะนะ100นี่เดี๋ยวเราจะซื้อ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเอาไปแน่นอนกระเฉดอะ
คะน้า100ตรง60 บาท
อ๋ออันไหน คะน้า100อันนี้60 บาท5 โลเหรอคะ อ๋อขายถูกมากอันนี้คะผักหอม
30 บาทกระหอม
เท่าไหร่นะ
30
30 โลละ30
โลละ30เบอร์สวย
นี่เดี๋ยวเราจะซื้อกระเฉดไป กระเฉดดีงามมาก100เดียว เดี๋ยวค่อยมาหิ้วนะเหมือนเมื่อกี้อะถ้าดาวหิ้วไปดาวก็จะต้องเดินไปเก็บที่รถไกล รถจอดไกลนะคะเดี๋ยวเราเดินก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาซื้อ กระเฉดเอาไปผัดน้ำมันหอย ไปต่อมาดูตรงนี้จะเป็น กะหล่ำปีกับ หัวไชเท้าขายไงคะ100เดียว กิโลอ่ะ
10 โลครับ
10 โล100นี่กะหล่ำปีอุ้ยแต่หัวสวยมากเลยทุกคนแต่ไอ้เนี้ยค่ะ
น้ำ120
120 10 โลเหมือนกันนะคะ 120อันนี้100กะหล่ำปลีอุ้ยแล้วก็จะมีพริก หน่อไม้ อันนี้ขายยังไงอันนี้ขายยังไงคะเนี่ย300 300โลละนะเอ้ยไม่ใช่ถุงละนะ ถูกละ พริกแดงอะคะ พี่นี่ขายยังไงอะคะ
จ้า อันนั้น480พี่
480โล
จะสวย
10 โลเหรอ
10 โล
10 โล480อันเนี้ย
ยังมี320
320
ยังมี450
แล้ว 450อันนู้นน่ะ
400
400ก็คือราคานี้ก็คือยกถุง10 โล ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ ราคาก็ตามนี้นี่ก็จะเป็นหน่อไม้เราจะจอดค่ะเรามาเดินดูค่ะทุกคนเราอยากได้ผักอะไรเราก็เดินผ่านนะเขาจะมีหลากหลายแล้วก็ มีแต่ละร้านอะราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่า เขาก็จะขายแบบ คล้ายๆกันหลายร้านพอสมควรนะคะอยู่ที่เราอะเราต้องการแบบไหนอะเราถูกใจร้านไหนเราก็เดินดูเนาะอุ้ยนี่มีแบบเด็ดคั่วกับไม่เด็ดคั่วด้วยนะพี่นี่ขายไงอะ อ๋อ <laughs> 500 10 โล500จะอย่างนี้ พริก แล้วก็เขาจะเป็นแบบว่าขายพริกก็ขายทั้งคันเลยหน่อไม้ก็หน่อไม้ทั้งคันเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะมีพริกราคาก็ไม่ต่างกันมากเมื่อกี้480อันนี้500นะคะอยู่ที่ เราพอใจร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นนี่ก็พริกแดงเห็นไหม พริกแดงเต็มเลย นี่ก็พริกเห็นไหมทั้งคันเลยทั้งคันรถเลยนะคะนี่ก็พริก นี่พริกเขียวพริกแดงไปทางไหน <laughs> นี่นะคะอ่ะไปดู ซอยอื่นต่อวิผักชีเท่าไหร่ล่ะคะ
40 บาท
40 บาท นี่
บนรถ
อ๋อนี่เต็มคันรถเลยแตงร้านนะคะ
ใช่ครับ
แตงร้านรถไอถุงเท่าไหร่
60
60 10 โล60 บาทแตงร้านนี่มันจะไม่เท่ากันเห็นไหมเมื่อกี้80อันนี้เขาขาย60เพราะฉะนั้นทุกคนมาเดินถามเอาถูกใจร้านไหนก็ซื้อนะคะผักก็จะมีหลากหลายมาก ฮะ อะไรนะ
เปล่า
อ๋อ <laughs> อ่ะไปต่อ เยอะมากนี่ยังไม่ได้เสี้ยวของตลาดนะที่เดินมาเนี่ย โอ้ นี่ขนาดว่าเขาหยุดไปบางส่วนแล้วนะพ่อค้าเขาอะ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอะโอ้นี่ขนาดหยุดไปบางส่วนแล้วยังเต็มขนาดนี้เลยทุกคน ถ้าเขาไม่หยุดนี่ก็คือแน่นนะ
ฮะ
แน่นตลาดเลย นี่เต็มไปหมด เขาก็จะขายคล้ายๆกันนะคะแต่ละร้านมะเขือนี่มะเขือ50 บาท มะเขือเปราะนะคะทุกคน ยกถุงไปเลย50 บาท ก็จะอย่างนี้เลยทุกคนไหม มะเขือก็คือมะเขือเลยจ้านี่มาดูตรงนี้ตรงนี้อะไรคึกคักจังเลย ขายอะไรกันเนาะกะเพรา เนี่ยอุ้ยต้นหอม 25 บาทโลละต้นหอม25ดู แล้วก็ ใบโหระพา30นะคะ แล้วก็ อันนี้15มีเบอร์สวยกับไม่สวยสวยหน่อยก็30ไม่สวยก็15นี่นะคะ จะอย่างนี้ คนถูกมาก ก็อย่างนี้เนาะอันนี้ก็ต้นหอมโซนนี้ก็จะขายต้นหอมเยอะนี่ก็15ไปไม่ใช่25พูดผิด นี่ก็25นะคะต้นหอมต่อกิโลนะ ข้าวโพดอ่อน60 บาท กวางตุ้ง40เนี่ยจะอย่างนี้โอ้มาดูตรงนี้ร้านนี้ขายอะไรอะเต็มไปหมดเลย ไปทางไหน <laughs> รถติด โอ้โหเขาไปกันยังไงวะเนี่ย นี่ อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งมะระมะเขือแตงร้านนะคะ มาดู แตงร้านก็ร้านนี้100เนี่ยก็ยาวไปถึงนู่นเลยทุกคน ต้นหอม สวยๆหน่อยก็30นี่ ต้นหอม นี่ สวยๆหน่อยก็30นะคะ แบบกระปั้มกระแป้มหน่อยก็25นะสำหรับต้นหอมนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ใบโหระพาผักกาดหอมผักสลัดอะไรพวกนี้ผักกาดใบอะไรผักสลัดโอ้ยไปต่อ ตรงนู้น
กลับมาไป 392
นี่ ผักชี นี่ก็ผักชีแล้วก็ผักชีลาวโอ้ยนี่ขายยังไงคะ โลละ50 บาท เนี่ย แล้วก็ ผักชีนี้ล่ะคะ30 บาททุกคนมีแต่สวยๆช่วงนี้ผักอันนี้ถูกนะ ก่อนหน้านี้มัน120เลยนะเนี่ย30ถูกลงมาเยอะมากๆทุกคนเอาไปแกงใส่แกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยก็จะอร่อยเนาะ ต่อไป ก็จะยาวไปถึงนู่นนะคะก็คือเยอะมากๆทุกคนเต็มไปหมดเลยนะไม่รู้จะหันไปทางไหน <laughs> เต็มไปหมดเลย บางร้านเขาก็ขายเหมือนกันนะแต่ว่าอยู่ที่เราอย่างที่ดาวบอกความสดความใหม่อยู่ที่เราเลือกมาเดินเลือกเอานะนี่มาดูพริก นี่พริกหยวก พริกหยวก พริกอันนี้เขาก็จะมีพริกแบบว่าพริกนำเข้าด้วยนะพริกจีนอะไรอย่างเงี้ย นี่ดูร้านนี้ขาย อันนี้เขาขายอะไรคึกคักจัง โอ้ นี่ก็พริกเหมือนกันเนี่ยมา เต็มเลย ไปทางนี้มั่ง อะไรบ้าง คะน้า กวางตุ้งอย่างเงี้ย ก็จะอย่างงี้นะคะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนให้ดูคร่าวๆนะ ว่ามีอะไรบ้างราคาประมาณไหนนะคะสำหรับวันที่ 12 เมษายนค่ะ ใครที่กำลังต้องการผักนะคะ ไม่ว่าจะไปทำอาหารหรือไปขายต่อก็มาเดินดูได้นะคะ ตลาดเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ส่วนคลิปหน้าดาวจะพาทุกคนไปเดินที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ